สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน อันนี้เป็นแหนแดงอะซอลล่า ไมโครฟิลล่านะครับ ที่ผมได้ลง กระมังไว้ได้ 5 วันแล้วครับ เขาเริ่มจะแน่นแล้วนะครับ เนี่ยก็เขาเริ่มเบียดกันจนต้นตะแคงแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา ขยายแหนแดงกันนะครับ แหนแดงหรือเฟิร์นลอยน้ำนะครับ เขามีสาหร่าย แกมน้ำเงินอาศัยอยู่ในลำต้น ของแหนแดงนะครับ ซึ่งเขา สามารถตึงไนโตรเจนในอากาศได้นะครับ ทำให้แหนแดง มีไนโตรเจนสูงถึง 4.5 ถึง 5% นะครับ ซึ่งมากกว่าในตระกูลถั่ว ในตระกูลถั่วมี 2.6 ถึง 3% นะครับ แล้วก็แหนแดงยังมีโปรตีนสูงถึง ประมาณ 30% นะครับ สามารถนำไปเลี้ยงสัตว์ ทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำได้นะครับ พวก เป็ด ไก่ หมู วัว ส่วนสัตว์น้ำก็เป็นพวกกุ้งหอยปูปลานะครับ เลี้ยงได้หมดนะครับ แล้วยังสามารถเอาไปทำเป็นปุ๋ยพืชสดได้นะครับ เอาไปใส่ต้นไม้ แบบสดๆได้เลยนะครับ แบบแห้ง ก็เอาไปทำ ปุ๋ยหมักได้นะครับ ผสมดินปลูก แหนแดงสด 15 กิโล ตากแดดแล้วจะได้ประมาณแค่ 1 กิโลนะครับ เดี๋ยวไปแยกแหนแดงกันเลยนะครับ อันนี้ที่เตรียมไว้นะครับ มี กระบะสี่เหลี่ยม 2 กระบะนะครับ แล้วก็ถังน้ำ 1 ถังนะครับ ที่จะแยกใส่ อันนี้เป็นขี้วัวนะครับ ที่ผ่านการหมักแล้ว 1 คืนนะครับ ก็จะใช้ 1 ขัน ต่อ 1 กระบะสี่เหลี่ยมนะครับ ในถังนี้ก็จะใช้ 1 ขันเหมือนกันนะครับ อันนี้ใส่น้ำไว้ครึ่งถังแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเติมน้ำประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเติมน้ำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะช้อนผงออกนิดนึงนะครับ น้ำที่สามารถเลี้ยงได้ตั้งแต่ 10 เซนติเมตรนะครับ 10 เซนติเมตรถึง 1 เมตรนะครับ แต่ไม่เกิน 1 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะช้อนลอยๆออกหมดเลยดีกว่านะครับ ดินจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ก็ดีกระมังยังไม่ได้ไปซื้อนะครับ เลยเอากระบะ สี่เหลี่ยมมาใส่ก่อนนะครับ เหลือบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเขาก็จมนะครับ เอาแหนแดงปล่อยเลยนะครับ กระบะหนึ่งผมจะปล่อยแค่แหนแดง2ฝ่ามือนะครับ ไม่ถึงฝ่ามือดีนะครับ ยังเหลือตั้งเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปซื้อกะละมังมาเพิ่มครับ พอใส่แล้วก็ตบๆให้เขาแตกอีกก็ได้นะครับ เขาจะได้ขยายเร็วนะครับ เดี๋ยวใส่อีก1ฝ่ามือนะครับ ครึ่งฝ่ามือ เนี่ยบางต้นก็เป็นชั้นแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับ ตรงนี้อีกหนึ่งกระมังนะครับ อีก2กระป๋อง ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ และฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ